รายการข้อคิดดีๆนำมาเล่าสวัสดีค่ะ การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ใช่หมายสำคัญการอัศจรรย์ หลายคนอาจจะแสวงหาว่ามีสิ่งอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ และรอคอยสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้นในชีวิต คุณรู้หรือไม่คะว่าชีวิตที่อัศจรรย์คือชีวิตที่เปลี่ยนแปลง พระคัมภีร์เน้นย้ำอย่างชัดเจนว่า การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การรักษาโรค การเดินบนน้ำ หรือการทำให้คนตายแล้วฟื้นขึ้นมาแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นการแสดงถึงฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์จากภายใน ถ้าคุณได้รู้จักพระเจ้า แล้วชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงนั้น อาจเป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง พระองค์ปรารถนาที่จะทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในทางที่ดีขึ้น การที่พระเจ้าได้บอกในพระคัมภีร์ เน้นย้ำการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่นั้น เพราะว่าส่งผลกระทบที่ยั่งยืนค่ะการรักษาทางกายภาพเป็นเพียงชั่วคราว แต่การเปลี่ยนแปลงจิตใจและจิตวิญญาณมีผลกระทบชั่วนิรันดร์ การแสดงออกพระลักษณะของพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงชีวิตแสดงให้เห็นถึงพระคุณและความรัก และฤทธิ์อำนาจในการไถ่บาปของพระเจ้าอย่างแท้จริง การคืนดีกับพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงชีวิตนำไปสู่การกลับใจใหม่ เชื่อวางใจในพระเจ้า และการได้รับการคืนดีกับพระองค์ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในแผนการไถ่บาปการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในจิตใจ และส่งผลต่อการกระทำและก็ทัศนคติภายนอก การสร้างใหม่ พระคัมภีร์เปรียบการเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นการทรงสร้างใหม่ในพระคริสต์ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างที่มีอยู่แล้ว มีพระคัมภีร์มากมายนะคะ ได้กล่าวไว้การที่คุณรู้จักพระเจ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดกล่าวว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนใหม่ สิ่งเก่าๆล่วงไปแล้วดูเถิด สิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้น ชี้เห็นถึงการเป็นคนใหม่เมื่ออยู่ในพระคริสต์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบหกข้อยี่สิบหกกล่าวว่า เราจะให้ใจใหม่แก่เจ้า และเราจะบรรจุจิตวิญญาณใหม่ไว้ในเจ้า เราจะเอาใจหินออกจากเนื้อของเจ้า และให้ใจเนื้อแก่เจ้าข้อนี้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจที่พระเจ้าจะทรงกระทำ ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสามกล่าวว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ การบังเกิดใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จำเป็นสำหรับการเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าจึงมิได้มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า และชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินโดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงรักข้าพเจ้า และทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ข้อนี้ก็แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่พระคริสต์เข้ามาทรงนำทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่าย และหลายครั้งทำด้วยตัวเองก็ไม่ได้ จริงไหมคะ แม้จะรู้ว่ามันดี แต่ถ้าคุณได้รู้จักพระเจ้า และได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระเจ้าเชี่ยวชาญในการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เพื่อให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ โดยสรุปนะคะ แม้ว่าการอัศจรรย์ทางร่างกายภายนอกจะดูน่าทึ่ง แต่พระคัมภีร์ได้ชี้เห็นว่า การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ และมีคุณค่าชั่วนิรันดร์ก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์ โดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการแสดงออกถึงความรัก พระคุณ และฤทธิ์อำนาจในการไถ่บาปของพระองค์อย่างแท้จริง จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจใหม่ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง คนที่ตีสนิทอยู่กับเรา และเราตีสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ชีวิตที่เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดี วันต่อวัน day by day กับพระเจ้า เพื่อการเกิดผลมาก ช่อง SSK Channel ชีวิตที่อัศจรรย์คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะต้องการพูดคุยกับเราสามารถเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เรายินดีพูดคุยกับท่าน ถ้าเนื้อหานี้ดีนะคะ ช่วยกดแชร์ออกไปให้คนอื่นได้ฟังด้วย และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับเรา กับทีมงานของเราก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ